ทำให้มากคือความดี มีให้มากคือน้ำใจ ให้ให้มากคือให้อภัย ลืมให้ได้คือความแค้น จำให้แม่นคือคุณคน ก็ขอเจริญพร นะ ญาติโยมทุกคนทุกท่าน ที่รับชมรับฟัง ใน ทางรายการ ธรรมบรรยาย โครงการเข้าพรรษาเข้าใจธรรม ซึ่ง ในปีนี้ก็ อาตมาภาพก็จะมีธรรมะ มา บรรยายให้ญาติโยม ได้ เข้าเข้าใจ ซึ่งธรรมะในวันนี้ที่อาตมามาบรรยายก็คือหัวข้อ นะฝึกตนให้เป็นคนดี ซึ่ง จะนำเรื่องนะมงคลสามสิบแปดประการ ในสามสิบแปดประการนั้นก็ข้อแรกท่านก็ พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้เป็นภาษาบาลีว่าอเสวนาจะพาลานัง คือมงคลข้อที่หนึ่งแปลความว่าการไม่คบคนพาล คนพาล นะคนพาล ซึ่งมีความหมาย นะความหมายที่เราเข้าใจกันว่าเป็นคนที่ไม่ดี นะเป็นคนที่ไม่ดี เป็นคนที่ ชอบคิด แต่สิ่งที่ไม่ดีทำแต่สิ่งที่ไม่ดี นะพูดแต่สิ่งที่ไม่ดี ก็คือมีลักษณะนิสัยที่เบี่ยงเบนไปในสิ่งที่ชอบทำนั่นเอง นะซึ่งลักษณะของคนพาลนั้นท่านก็บอกว่า มีอยู่สามประการด้วยกัน นะ ชอบคิดชั่วก็คือชอบคิด ละโมบโลภมากอยากได้ของคนอื่น นะพยาบาทชอบพยาบาทคิดปองร้ายผู้อื่น แล้วก็เป็นผู้ที่มีความเห็นผิดจาก คันลองคองธรรม ลักษณะที่สองก็คือชอบ พูดแต่สิ่งที่ไม่ดีก็คือหมายความว่าพูดในสิ่งที่ ไม่ถูกต้องก็คือก็คือพูดเท็จ พูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อและพูดคำหยาบ ลักษณะที่สามก็คือชอบทำในสิ่งที่ไม่ดีก็คือ ชอบฆ่าสัตว์ ปองร้ายสัตว์ผู้อื่นให้ได้รับความทุกข์นะลักของเขาลักสิ่งที่ไม่ใช่ของของตน นะประพฤติผิดใน กามคุณ นั่นเอง นะครับลักษณะเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นลักษณะของคนพาล ซึ่งคนพาลนั้นนะท่านก็แบ่งออกเป็นสองลักษณะก็คือพาลภายนอก กับพาลภายใน นะพาลภายนอกก็คือ พาลที่ทั่วๆไปที่เราพบเห็นได้ นะไม่ว่าจะเป็น นะ คนที่ มีอัธยาศัยเขาเรียกว่าที่เป็นเพื่อนของเราอาจจะเป็นคนพาลอย่างเช่นชอบชักนำพาเราไปในทำในสิ่งที่ไม่ดี นะชอบชักชวนเราไปในทางที่เสียหายเสื่อมเสียเป็นต้น นะแนะนำในสิ่งที่ไม่ควรแนะนำนะพาไปในสิ่งที่ไม่ควรพาไป เช่นในที่ เล่นการพนันอย่างเช่น บัณฑิตถือว่าการดื่มเหล้านะเป็นสิ่งที่ไม่ดีเสียสุขภาพ นะเป็นทางแห่งความเสื่อมเสียนานับประการแต่คนพาลเห็นว่าการดื่มสุรานะเป็นสิ่งที่ นะ สนุกสนาน นะเป็นเครื่องกระชับมิตรอย่างนี้เป็นต้น ท่านก็เรียกว่าเป็นคนพาล ซึ่งโบราณท่านก็ให้คติเตือนใจว่า ห่างสุนัขให้ห่างศอก ห่างวอกให้ห่างวา ห่างพาลาให้ห่างหมื่นโยชน์แสนโยชน์ ฉะนั้นคนพาล ถ้าหากว่าเราได้พบได้เจอได้พูดได้คุย ก็ขอให้หลีกเลี่ยง นะโดยด่วนที่สุด เพราะว่าถ้าเรานะไปคบค้าสมาคมด้วย ก็จะมีลักษณะมีนิสัยที่คล้ายคลึงกับคนพาลอาจจะทำให้เรานั้นติดความเป็นพาลไปด้วย ฉะนั้นนะ ท้ายที่สุดอาตมาภาพก็ อาจจะขอ คติ ให้คติเตือนใจเอาไว้ว่า นะตลอดเวลานะที่บาปยังไม่ส่งผลไม่ให้ผล คนพาลนะ ย่อมเห็นบาปนั้นว่า เหมือนน้ำผึ้งมีรสหวาน เมื่อใดที่บาปให้ผลแล้วเขาก็ย่อมประสบกับความทุกข์ นะมีความเดือดร้อนใจอยู่เป็นนิจ เหมือนกันฉะนั้น อนุโมทนาบุญสาธุ